เอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ผมขิงในช่อง KhingNe นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนว่าเราต้องสมัครยังไงถึงจะเล่นเกม Reverse 1999 เซิร์ฟจีนได้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มเลยดีกว่าเนาะก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนมา bilibili.com ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะทุกคนสามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะครับถ้าทุกคนคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะให้ทุกคนกดไปที่สีฟ้าๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาตรงนี้ นะครับกดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราลงทะเบียนนะครับก็คือเราต้องหาเลขเบอร์โทรแบบเป็นโซนไทยเนาะก็คือบวก66นะครับให้ทุกคนหาเลขบวก66ข้างหลังนะ เจอแล้วนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์เบอร์นะครับเบอร์เราสมมุติว่าเบอร์เรา081ใช่ไหมเราตัดเลข0ออกนะครับก็จะเป็นแค่81แล้วก็พิมพ์เบอร์เราไปเลย ก็พิมพ์ไปเบอร์เราอะไรพิมพ์ไปนะครับแล้วก็กดไปตรงนี้ นะ แล้วก็ทำแบบฟอร์มกัน AI ของเขานะ จากนั้นเนี่ยเขาจะส่งรหัสมานะครับที่เบอร์มือถือเรานะรอรับด้วยนะครับแล้วเราก็ใส่รหัสไปสมมุติว่าเขาให้รหัสเราแล้วก็เราใส่รหัสเสร็จแล้วกดตรงสีฟ้าด้านล่างเนาะก็จะเป็นการสมัครแต่นี่ผมสมัครไปแล้วผมขอกดกากบาทนะถ้าเราสมัคร Account เสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือจากหน้าตาฟ้าๆเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ตรงนี้ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนรหัสผ่านกันนะครับวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยให้ทุกคนคลิกเข้ามาตรงรูปคนตรงนี้นะ ปึ๊บจากนั้นจะเข้าสู่หน้านี้ใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนหารูปโล่ตรงนี้เห็นปะ รูปโล่ที่มันมีอิฐตรงนี้คลิกเข้าไปครับ ปึ๊บ พอถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็มาอันรองสุดท้าย จากนั้นเนี่ยเขาจะให้รับรหัส OTP ไปนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลย พอเราพิมพ์รหัส OTP อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราพิมพ์รหัสผ่านใหม่เลยนะครับเราก็พิมพ์เลยเอาที่เราจำได้เนาะว่ารหัสผ่านอะไรก็คือเป็นรหัสผ่านใหม่นะครับสมมติว่ารหัสผ่านผมก็จะเป็น สมมุติว่า3ตัวละกันตรงนี้ก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ3ตัวจากนั้นให้คลิกตรงนี้เลยนะพอคลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่หน้าที่3นะครับ หน้าที่3เนี่ยก็คือเขาจะให้เราล็อกอิน Bilibili ใหม่เราก็ล็อกอินใหม่เลยนะครับ ก็คือพิมพ์เลขเบอร์มือถือไปที่ไม่มีเลข0น่ะแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านใหม่เราได้เลยนะครับประมาณนี้มาสู่ขั้นตอนที่2นะเราต้องโหลดไฟล์ APK ของเกม Reverse 1999 มาก่อนไอไฟล์ APK เนี่ยเราจะใช้เล่นใน emu นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เนาะการที่เราจะโหลดนะครับเราเปิดลิงก์มาก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้เรากดมาตรงสีฟ้าข้างล่างนี้นะครับ กดเข้าไป นี่มันก็จะดาวน์โหลดให้เรา นะครับแล้วก็รอดาวน์โหลดจนเสร็จหลังจากที่เราได้ไฟล์ APK มาแล้วเนี่ย ให้เราหาตัว Emulator นะที่เล่นเกมมือถือผ่านคอมนะครับของผมนี่จะใช้เป็น MuMu Player นะทุกคนก็กดโหลดไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ install อะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เนาะอยู่ใต้ description นะครับพอเราโหลดมาแล้วเนี่ยเรากดคลิกเข้าไปใน emu เลยนะโอเคพอเราเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับให้ทุกคนสังเกตแถบข้างบนแล้วก็คลิกไปตรงลูกศรตรงนี้นะ แล้วก็หาคำว่า APK installation นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป ทีนี้เนี่ยเราก็ไปหาไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นเกม reverse 1999 แบบไฟล์ APK เรากดคลิกเข้าไปแล้วกด Open เลยครับเวลาเรากด Open แล้วเนี่ยเขาก็จะดาวน์โหลดแบบเวอร์ชันจีนมาแต่อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมไม่โหลดซ้ำแล้วมันนานพอโหลดเสร็จอะไรปุ๊บเนี่ยให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเพื่อนๆโหลด patch อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดคลิกที่หน้าจอเลยนะครับพอกดคลิกที่หน้าจอปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกด ที่ตรงนี้นะติ๊กถูกไปก่อนแล้วก็กดที่สีแดงๆตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ ID Bilibili ที่เราสมัครไปตอนต้นคลิปเนาะเอาเลข0ออกนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลย ตามด้วยรหัสผ่าน นะครับอะไรก็ว่าไปที่เราสมัครมาจากนั้นเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น2บรรทัดนะครับเป็นเหมือนเลขบัตรประชาชนจีนเนาะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ นะครับในส่วนตรงนี้ผมขอไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับเผื่อมันจะเป็นกฎมันเป็นอะไรของประเทศเขาอะนะแต่ว่าถ้าทุกคนคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ Excel นะครับที่มีชื่อไฟล์ว่า IDS นะครับถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นตาราง Excel เลยนะมันก็จะเป็นตารางยาวๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเขียนแบบคร่าวๆเนาะก็จะมี1 2 3 4 บรรทัดไล่ไปแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเลขเหมือนโค้ดนะเป็น BC อะไรไม่รู้เนี่ยทุกคนก็ข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยที่เราจะใส่ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นชื่อจีนตรงนี้นะให้ทุกคนเนี่ยก๊อปชื่อจีนไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยบรรทัดล่างให้ทุกคนพิมพ์เลขข้างหลังไปเลยนะมันจะอยู่ด้านขวาของชื่อจีนนะครับถ้าทุกคนพิมพ์ไปแล้วเนี่ยแล้วทุกคนก็กดไปเลยก็แค่นี้แหละครับก็ถือว่าเราสมัครเสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลยก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมไปตอบให้นะวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายเจอปืนครับผม